ก็ถ้าเราดูตัวเลขก็ค่อนข้างจะหนักอยู่นะฮะ 209 กิโลกรัม แต่เวลาขึ้นคร่อมจริงๆ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะหนักอะไรขนาดนั้นนะฮะ ผมสามารถขี่ได้สบายๆนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Kawasaki PJ Motor ที่สกลนครนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูสายลุยรุ่นใหญ่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ KLR 650 นี่อยู่ข้างหลังของผมเองนะครับ จุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คือ 650 cc แต่เป็นสายลุย ในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถจะเป็นยังไง ค่าตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง นี่นะฮะ รถที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือ Kawasaki KLR 650 นะครับ นี่ KLR 650 เนี่ยเขาจะมี 2 รุ่นนะ รุ่น Touring นะครับ ก็จะมีปี๊บข้างนะฮะ มีสปอตไลท์ มี crash bar แต่คันนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับสายลุยเนี่ยแน่นอนการมีปี๊บข้าง หรือการมีสปอตไลท์อาจจะไม่จำเป็น คือจริงๆมันก็จำเป็นแหละ แต่ว่าเวลามันล้มมามันจะเสียหายเนาะ การมีรถล้นๆแบบนี้อาจจะเหมาะมากกว่า แล้วก็คันนี้ก็จะได้สีส้มด้วย ส่วนในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับ KLR 650 คันนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 261,500 บาท ซึ่ง KLR เนี่ยมันจะมี 2 รุ่นนะ รุ่น Touring ก็จะมีราคา 300,000 บาทถ้วน ก็จะแพงกว่าค่อนข้างจะมากนะครับสำหรับใครที่เป็นสายลุยแต่ต้องการรถเครื่องใหญ่ เน้นมัดกระเป๋าหลัง 650 คันนี้ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ เหตุผลที่ทำให้รถคันนี้น่าสนใจก็คือว่าในเรื่องของระบบช่วงล่างของ KLR เนี่ยเขาจะให้ตัวโช้คอัพด้านหน้าเป็น telescopic ขนาดแกนโช้คใหญ่ถึง 41 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของตัววงล้อด้านหน้านะครับ เป็นวงล้อสายวิบากเลย เป็นล้อซี่ลวดไซส์ 21 นิ้ว แล้วก็ตัวบังโคลนเห็นไหมบังโคลนสูงทรงวิบากชัดเจนนะครับ แต่ว่าก็ยังคงมีความเป็นสมัยใหม่นะครับ ก็คือในเรื่องของไฟหน้า ไฟหน้าของ KLR 650 เนี่ยจะเป็นแบบ LED นะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นชุดเดียวกันกับของ Z900 แล้วก็สามารถเดินทางไกลได้สบายนะครับ เพราะว่ามีชิลช่วยตัดลม ชิลเนี่ยอาจจะดูเหมือนเตี้ยแต่ถ้าเกิดเราดูโดยรวมเห็นไหม ตัวโป่งข้างตัวอะไรของเขาเนี่ย เขากว้างใหญ่มากนะฮะ แล้วก็มีการ์ดแฮนด์มาให้ด้วยนะครับ การ์ดแฮนด์เนี่ยจำเป็นมากกันฝุ่น กันเม็ดหิน กันแมง กันหนามนะครับ หนามเวลาเราเข้าไปลุยในป่าเนี่ยมันอาจจะมาข่วนมือเราได้นะ ในเรื่องของตัวเรือนไมล์นะครับ ก็สามารถบอกสถานะต่างๆ เท่าที่จำเป็นในเรื่องของความเร็วในเรื่องของทริป A ทริป B ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงก็มีบอกมาให้นะส่วนตัวแฮนด์นะครับแฮนด์กว้างมาก แต่ว่าก็มีฟังก์ชันการทำงานของพื้นฐานของรถทั่วไป เพราะว่ารถคันนี้บางคนก็เอาไปเดินทางไกลเนาะไป touring ไปอะไร ไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแตรมีมาให้นะฮะ แล้วก็ประกับทางด้านฝั่งขวาก็จะมี Start Stop Engine แล้วก็ Start มือ จุดเด่นของรถคันนี้ก็คือตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงนี่แหละที่มีความจุมากถึง 23 ลิตร เป็นถังเหล็กเหมาะในการเดินทางเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ตัวเบาะรถนี่มีความนิ่มมากๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ย้วยมากนะ นิ่มมาก แล้วก็สำหรับใครที่มีสายซ้อนน่าจะชอบ เพราะว่า มันยาวมากนะครับ ตัวเบาะรถเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ 1 2 3 ถ้าไล่ตรงนี้ด้วยก็เกือบ 4 คืบ แล้วก็ความกว้างอยู่ประมาณ 2 คืบ ชุดตะแกรงเหล็กข้างหลังเนี่ยก็จะแยกออกมาจากคนซ้อนก็จะมีความกว้างมากๆ กว้าง 2 คืบนะครับ แล้วก็ยาว 2 คืบนะฮะ ส่วนตัวไฟท้ายนะครับ ก็เป็นสไตล์รถวิบากเนาะ ก็จะถูกห้อยแบบนี้นะฮะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นหลอดไส้ ตัววงล้อด้านหลังนะฮะ ก็จะเป็นไซส์ 17 นิ้ว แล้วก็ตัวยางก็จะเป็นยางกึ่งวิบากกึ่งทางเรียบไม่ได้วิบากจ๋านะ แต่ก็ลุยได้นะครับ ตัวสวิงอาร์มด้านหลังเป็นกล่องเหล็กสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ แล้วก็โช้คอัพด้านหลังก็จะเป็นโช้คอัพตัวใหญ่นะครับ มีกระเดื่องทดแรงด้านล่างให้สามารถปรับสปริง preload สามารถปรับ tension ได้ ในเรื่องของระบบช่วงล่างของ Kawasaki นี่ถือว่าทำออกมาได้ดี เบรกหลังนะครับ เบรกหลังเนี่ยเป็นจานดิสเบรกไซส์ 240มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็ตัวปั๊มหลังเป็นปั๊มนิชชิน คันนี้ไม่มี ABS เนาะ ระบบเบรกด้านหน้านะครับ เป็นจานดิสเบรกขนาดใหญ่ไซส์ถึง 300มิลลิเมตร ตัวปั๊มเบรกหน้าเป็นปั๊ม 2 ลูกสูบ มันจะเป็นปั๊มตัวเล็กเหมือนกันกับของ 230 แล้วก็รถคันนี้มีการ์ดอกมาให้หม้อน้ำอยู่ทางฝั่งซ้ายหม้อน้ำขนาดใหญ่ พักเท้าเป็นยางหุ้ม ยางหุ้มนุ่มนิ่ม แล้วก็ตัวแป้นเข้าเกียร์สามารถพับงอได้เผื่อมันล้มเผื่ออะไรมันจะได้ไม่หักนะฮะ ตัวขาตั้งขนาดใหญ่ดูแข็งแรงมาก มีเซ็นเซอร์ขาตั้งมาให้ ส่วนพักเท้าคนซ้อนก็เป็นยางหุ้มเหมือนกัน แล้วก็แบตเตอรี่ก็จะอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของท่อไอเสียนะครับ แน่นอนนะฮะ รถสายลุยก็ต้องเป็นท่อยกสูงนะ ในเรื่องของเบาะรถนะฮะ มีความสูงอยู่ที่ 84 เซนติเมตร ตัวผมสูง 175 หนัก 60 กิโลกรัม เวลานั่งมันก็จะประมาณนี้นะฮะ คือผมหนักแค่ 62 กิโลกรัม แต่ว่าเวลานั่งเนี่ยมันก็จะยุบลงมาสักระยะหนึ่งนะครับ ขาสองข้างของผมสามารถถึงพื้นได้นะครับ สามารถควบคุมรถได้นะ แต่ในเรื่องของน้ำหนักตัวรถเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักมากถึง 209 กิโลกรัมสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับสีส้มคันนี้ก็ถ้าเราดูตัวเลขก็ค่อนข้างจะหนักอยู่นะฮะ 209 กิโลกรัม แต่เวลาขึ้นคร่อมจริงๆ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะหนักอะไรขนาดนั้นนะฮะ ผมสามารถขี่ได้สบายๆนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับ นี่ก็เป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งของ KLR นะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ Big Single นะฮะ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ 1 ลูกสูบตัวโตมากนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางมากถึง 10 เซนติเมตรนะฮะ หรือว่า 100มิลลิเมตรนั่นเอง ระยะชักก็อยู่ที่ 83มิลลิเมตรนะฮะ ฝาสูบเป็นแบบ Double Overhead Camshaft 4 วาล์วนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำ สั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีด ระบบส่งกำลังเป็นคลัตช์มือ 5 สปีด ในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์เนี่ยคือเหลือๆนะฮะเขาอาจจะขี่ได้ไม่เร็วนะ แต่ว่าแรงบิดเขาเนี่ยทรงพลังมากในรอบต่ำถึงกลาง ส่วนในเรื่องของความเร็วเนี่ยก็เท่าที่ไปดูในกลุ่ม KLR เนี่ยก็จะใช้ความเร็วในการเดินทางประมาณ 100ถึง120 เนี่ยสบายๆนะครับ ตัวเครื่องยนต์รอบต่ำเนาะแต่ถ้าเกิดเกิน 120 ไปเนี่ยมันเปลืองน้ำมันครับกินน้ำมันอยู่ในระดับต่ำกว่า 20 กิโลลิตร แต่ถ้าเกิดขี่ประมาณ 100 110 เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าๆกิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะครับถัง 23 ลิตรเนี่ยสามารถเดินทางไกลได้แบบ ขี่จนเหนื่อยนะฮะขี่ทั้งวันนะครับส่วนรุ่น Touring นะครับก็จะมีกระเป๋าข้างซ้ายขวานะครับมี crash bar ด้านล่างนะฮะ crash bar ด้านบนพร้อมไฟสปอตไลท์นะครับ สีนะฮะก็สวยนะสีดำก็สวยไปอีกแบบนึงหรือว่าเพื่อนๆชอบสีส้มก็จะมีแค่เฉพาะในรุ่นตัวเริ่มต้นนะในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับ 300,000 ถ้วนนะฮะแต่ว่าตัวรถเนี่ยไม่ขี้เหร่นะฮะสามารถขี่ร่วมกลุ่มกับรถไซส์ใหญ่ๆได้แบบไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ไปกับ 650 ก็ได้ไปกับ 1000 ก็ได้ไม่ขี้เหร่650 ก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ผมชอบนะผมได้เคยขี่เคยลองแล้วก็ประทับใจเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ก็ชอบเดินทางด้วยชอบลุยด้วยเราก็อยากได้รถเดินทางที่มีเครื่องยนต์ใหญ่ๆที่มีแรงบิดในรอบต่ำใช้ความเร็วในการเดินทาง100 120แต่ว่ารอบเครื่องอยู่ 4,000 5,000 รอบนะฮะแล้วก็ตัวรถก็เป็นของ Kawasaki เนาะอะไรหาง่ายศูนย์บริการมีอยู่ทั่วไทยในเรื่องของราคาค่าตัวก็ไม่ถึงกับเวอร์วังอลังการมากมายนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปเนาะก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถามกับทางฝ่ายขายเขาได้เนาะผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ตอนนี้มีรถ อยู่กี่คันกี่รุ่นกี่สีนะครับตอนวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยก็คือมีรถพร้อมให้รับเลยก็คือสีส้มคันนี้นะฮะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัว Touring เป็นสีดำนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็แค่นี้ละกันในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ